สวัสดีฮะ วันนี้ผมจะมาเล่นด่านไซโคลนซอมบี้ เปลี่ยนแนวการพูดกันสักหน่อย <laughs> ก็ตามนั้นแหละครับ ก็วันนี้ผมจะมาเล่นด่านไซโคลนซอมบี้นั่นเอง ด่านสุดท้ายที่จะปลดล็อกเจ้าแมวซาบะ โซบะ เออ ใช่ใช่ โซบะ โซบะแคทนั่นเอง ซาบะได้ไงวะ ก็ตามนั้นแหละครับ ซึ่งด่านนี้ก็จะมีเอเลี่ยนเข้ามานั่นเอง แต่บอกเลยสไตล์เอเลี่ยน ง่ายๆอยู่แล้วนะ เพราะตอนนี้ผมอีโวเจ้า ลืมชื่อ <laughs> ก็ตัวนี้แหละครับนะ เทลีเสรีเพ เทลีเสรีภาพแมว นั่นแหละ ก็ส่งซับเทล่าแล้วก็กอล์ฟมานั่นเอง ด่านนี้มันบอสไม่ค่อยน่ากลัว คือเริ่มเกมอ่ะ มันน่ากลัวอยู่เว้ย เราอาจจะโดนดันได้ตอนเริ่มเกม แต่ถ้าบอสตายตัวหนึ่งนะ ถ้าบอสตายตัวหนึ่งเรียบร้อยครับ ง่ายแน่นอน คือถ้าบอสตายง่ายแน่นอนนะ สักตัวหนึ่งก็ง่ายแล้ว ซึ่งก็จะ stack ไซเบอร์พังไปนั่นเอง ไม่ใช่ ใครไซเบอร์พังวะ กอล์ฟนั่นเอง เอามาตีช้างกับไอ้กบ <laughs> ไอ้กบนี่ค่อนข้างน่ารำคาญนะ วาร์ปตัวเรา ก็ช้างก็ easy easy นะ แม้เราจะ buff มาเยอะแล้ว แต่ก็ยังยากอยู่ ไม่ค่อยยากหรอก <laughs> ขอถอนคำพูด คือมันยากน้อยกว่าด่าน Perfect Cyclone อีกเว้ย ดาวมันก็เท่าๆกันนะ ทำไมมันด่านนี้มันง่ายกว่าด่านนั้นวะนะ โอเคครับ ช้างตายเรียบร้อยละ ก็โพไซดอนผมมีร่าง 3 แล้วนะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าทำร่าง 3 ทำไม แต่ทำไปเถอะ <laughs> มีร่าง 3 แล้วสุดเท่ไง เออ เท่จริงๆครับ damage เพิ่มขึ้นหรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ โอ้ย เจ็บ โพไซดอนพอดี โอเค บอสก็ตายตัวหนึ่งแล้วใช่ไหมตอนนี้ อือหือ เรียบร้อยครับ อีกตัวหนึ่งตายแล้ว easy easy <laughs> ก็บอกแล้วด่านไอ้ด่านเนี้ยมันง่ายกว่าด่าน Perfect Cyclone อีกไม่รู้ทำไมมันง่ายกว่า แต่มันก็ง่ายกว่า นั่นแหละ กบโดนตีโอ โอเคครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนั่นเอง ก็ไซโคลนทุกตัวตายหมดแล้วนะบอส ตอนนี้ก็ easy อ่ะโพไซดอนหายแล้ว ก็ตอนนี้ก็ easy แล้วแหละ ก็ เจ้าโซบะแคทเนาะ ก็ร่าง3ของ แมว Cheerleader Cat นั่นเอง มี skill 100% critical แล้วก็ตี standard มี skill Zombie Killer นั่นเอง อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าร่าง3มัน damage buff ขึ้นหรือ คิดว่า damage มันน่าจะเพิ่มขึ้นแหละนะ กับเลือดด้วยมั้ง ก็ จบด่านไปครับ ง่ายๆ ไม่มีอะไรมากละ โอเค เรียบร้อยช้างตาย ฐานก็ ก็จบอย่างง่ายดายโอเค โอเคครับ โอเค ประมาณนี้แหละ ก็เราจะได้ร่าง True Form ของเจ้าเชียร์ลีดเดอร์มาแล้ว ซึ่งร่าง True Form ก็คือโซบะแคทนั่นเอง ชื่อสั้นดีอ่านง่าย <laughs> เรียกทั้งวันเลย <laughs> ไม่ใช่ดิ เรียกทั้งคลิปเลย โอเคครับ ร่าง3ก็คือโซบะแคทนั่นเอง ก็ skill ก็เหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมเลยอะ ถ้ามี skill Freeze ลด damage ซอมบี้ แล้วเอามาทำไมวะมันตี critical ก็ คงไม่อะ <laughs> โอเคครับ ก็โซบะ ร่างคล้ายๆร่าง2นะ โอเคเนาะ มันยังขัดใจเลยด่านนี้มันง่ายกว่าด่าน Perfect อีก โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปลองกันแล้วกัน แม้มันจะตีกากก็ตามแต่ลองเถอะ โอเค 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 ก็ เดี๋ยว โอ้โห เอามา มา มา มาเฮามาเฮาเดี๋ยว ก็ 100% เคลียร์เนาะ ไปเลยฮะ ไปเลย ตีเลย ไปนั่นแหละ ขี่เลยครับ ขี่เลย ตีมัน เอ้ย <laughs> เรียบร้อย critical อือหือ แต่กว่าจะ reload อีกครั้งก็โอ้โหนานมากเลยอะ เสกตัวใหม่ได้แล้วอะกว่าจะ reload เสร็จอะ โอเคครับกิพี่ ชาตินี้คงไม่ถึงลำฐานหรอกมั้งเนี่ย โอเคได้2ตัว เดี๋ยวคีย์รอบสุดท้ายออกแล้วนะ คีย์เลยครับคีย์เลย โอเคก็แค่นี้แหละเนาะ ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับขอบคุณที่มารับชมเนาะ คลิปมันสั้นไปหน่อยปะ7 นาที 7 นาทีเองคลิปมันสั้นเนี่ย <laughs> ใช่คลิปมันสั้นไงก็บายครับพัดเฮ้ยเครื่องบินมาพอดีโอเคบายครับบายบาย